Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Monkey Man นะครับ ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวตัวละครราชาใต้ดินนะครับ เป็น เกี่ยวกับ skill แล้วก็โจมตีด้วยนะครับผมจะรีวิวให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อาวุธ 3 ดาวด้วยนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็เพิ่งขึ้นไปนะครับเพิ่งอัพไปเป็น 3 ดาวนะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่โจมตีปกติกันก่อนนะครับ โจมตีปกติของราชาใต้ดินนะครับ จะโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ โจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับสร้าง damage เนี่ยประมาณ 130% ครับ จากพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น skill ulti นะครับ skill ulti ของราชาใต้ดินเนี่ยจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง5ถ้าเกิดว่ายังไม่ขึ้นอาวุธ 3 ดาวเนี่ยจะตีประมาณ 3 ครั้งนะครับ ศัตรูเนี่ยจะโดนประมาณแถวหน้านะครับ แถวหน้าแนวนอนนะครับ คือโดน 3 ตัวเลยนะครับ แน่นอนนะครับ โดนไปเลย 3 ตัวนะครับ จะสร้าง damage ประมาณ 175% นะครับ แล้วก็ โอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเผาไหม้ด้วยนะครับ เป็นเวลา 2 turn นะครับ แล้วก็คิด damage 80% นะครับ จากพลังโจมตีนะครับในการเผาไหม้นะครับ แล้วก็ 50% นะครับ จะมีโอกาสทำให้เป้าหมายในแถวเดียวกันเนี่ย เผาไหม้เพิ่มอีก 2 turn ด้วยนะครับ ก็ ไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 80 จากพลังโจมตีเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น passive นะครับ passive ของราชาใต้ดินจะเป็นหลังจากศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับ จะทำการไปไล่ตีนะครับ ก็คือ เรา ulti ใส่ไปเนี่ย3ตัว ถ้ามันติดไฟทุก 3 ตัวเนี่ย มันก็จะสุ่มไล่ตีนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วจะโจมตีแบบไล่ตีโจมตีปกตินะครับจะโจมตีแบบ 2 รอบเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับจะคิด damage ประมาณ 80% นะครับ แล้วก็จะเกิดเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เวลาโจมตีนะครับ สูงสุดเนี่ยประมาณ 3 ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราชาใต้ดินนะครับ ตัวละครก็ค่อนข้างโหดนะครับ ในฝั่งปีศาจนะตอนนี้ก็ ผมว่าสายอาวุธเนี่ยราชาใต้ดินเนี่ยคือโหดนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะพามาดูนะครับ พามาดูอาวุธ 3 ดาวกันนะครับ ก็จะเป็น ในการ test สัก 2 คนละกันนะครับ เริ่มที่คนแรกนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วเปิดเกมมาเด็กดอกฝั่งนู้นเข้าไปจิ้มครับ ทีมผมนะครับ โอ้โหไม่มีใครติดสตันสักคนนะครับ และแฟดเข้ามาปาดรอบนี้ โอ้โหน่านฟ้าเกือบตายไปแล้วตอมิกปาดล่วงไปแล้วนะครับ และเด็กดอกผมเข้าไปจิ้มมั่งนะครับ ติดขี้รูรัว และไม่มีใครติดสตันครับ และแฟดตามไปปาดเด็กผมนะครับแล้วเด็กผมล่วงไปแล้วราชาใต้ดินสามดาวปาดเข้าไป โอ้ล่วงไปหนึ่งนะครับแฟงเกือบล่วงไปนะครับและโดนเฟดจี้ไปด้วยนะครับโอ้โหสะท้อนมาทีแรงมากและโกเทสึผมอัดไปบัตรนี้ครับล่อไป1,200,000นะครับล่วงไป3ตัวนะครับ และแฟดเข้ามาจิ้มต่อนะ โอ้โหและราชาใต้ดินผมล่วงไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหแรงมากคุณผู้ชมคือมันแรงอ่ะคือมันแรงจริงๆอ่ะไอ แนวนอนแถวหน้าเนี่ยโดนราชาใต้ดินวุฒ3ดาวเนี่ยเป็นแรงมากนะแล้วจังหวะนี้โกเทสเข้ามาต่อยเพื่อปิดเกมนะครับผม โอ้โหคือแบบ นี่ยังไม่ได้ปั้นสุดนะครับก็ให้มาดูอาวุธ3ดาวเฉยๆเดี๋ยวมาดูทีมที่2ดีกว่านะครับ ก็สัก2ทีมพอนะครับวันนี้ เปิดเกมมาเด็กดอกฝั่งผมเดินไปจิ้มโรมิโอนะครับ ไม่มีใครติด stun ครับ และมูเมง buff ให้ทัตซึมากิอาวุธ3ดาวนะตอนนี้ ควางหินลงมาโดนทั้งทีมโอ้โหเจ็บหนักทั้งทีมและเด็กดอกผมตายไปแล้วครับ และราชาใต้ดินเข้าไปปาดแถวหน้าจังหวะนี้ยังไงล่วงไป1ตัวนะครับและผมโดนสะท้อนตายไปนะครับและเด็กดอกฝั่งนู้นเดินมาจิ้มครับผมนั่นฝาตายแน่ๆชัวร์ๆนะครับ และพี่ดาวผมติดสตันและมูเมงโดนสะท้อนตายไปตอนนี้เหลือแค่โกเทสึนะครับโกเทสึ ulti ไปนะครับผมล่อไป1,200,000นะครับล่วงไป1ตัวนะครับสำหรับเด็กดอกและตัวเข้าไปต่อยฝั่งโรมิโอนะครับฝั่งผม ตอนนี้เหลือ 3-2 นะครับและทัตซึมากิ ulti มาอีกรอบปาหินก้อนใหญ่มานะครับโอ้โหอาวุธ3ดาวเขาแรงจริงและโกเทสึผมล่วงไปแล้วนะครับ และอะตอมิกก็ปาดมานะครับจังหวะนี้โอ้โหเกือบล่วงนะครับและอะตอมิกโดนสะท้อนไปนะครับและด้วงเป็นคนปิดฉากนะครับโอ้โหคือแบบ เดือดมากคุณผู้ชม คือโรมิโอในกิลด์ผมเนี่ยเขาค่อนข้างเล่นทีมฮีโร่นะครับคือจะโหดมากนะครับโรมิโอครับเพราะว่า เนี่ยนางแบบ นางมีทัช3ดาวอ่ะนางโหดมากคือความไวตอนนี้ผมช้ากว่าเขานะครับต้องรอแบบพรุ่งนี้นะครับความไวถึงจะเพิ่มนะครับก็สำหรับรีวิวนะครับราชาใต้ดินก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่า ทุกคนเนี่ยจะถูกใจกับตัวนี้นะครับในฝั่งปีศาจนะครับเป็นผมคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะถูกใจนะเพราะว่ามันโจมตีแนวนอนแถวหน้าเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ติดไฟด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าราชาใต้ดินไม่ตายเนี่ยมันแถมมันไปไล่โจมตีชาวบ้านเขาอีกนะครับคือมันโหดนะครับถ้าปั้นดีๆนะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ